วันนี้จะไปลองเปิดหมวกดู ที่กาลาด อะไรอ่ะ คนตาย หมอมาพอดีแล้วขี่แม็กลาเรนตายด้วยนะดูทรงน่าชนเสาไฟฟ้าแล้วร่วงจากรถตายนะครับเมื่อกี้ เห็นเขาบอกว่ามันมีแฟชั่นด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่า
ขอยืมรถหน่อยนะ
มันเก็บรถตรงไหนวะ อ๋อเก็บฝั่งนี้ลืมโทษที
จะบอกไม่ได้ยิน
นี่ทำไมมีแต่คนใส่ชุดแบบเดียวกับเซเว่นอัพว่ามันน่ารักตรงไหนวันนี้ดูดินี่ก็ชุดคล้ายๆเซเว่นอัพ
พี่ชายพี่ชาย
ว่าไงครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อทอยครับ
อุ้ย
สวัสดีครับพี่ชาย
พี่
สวัสดีครับ
พี่จำผมได้ปะเนี่ย
จำได้จำเสียงได้แต่จำชื่อไม่ได้
อันนี้พี่ชายอยู่แก๊งอะไรเหรอครับมันอ่านยังไงผมอ่านไม่
ฮะ
คือผมเคยผมอ่านว่าผมอ่านไม่ออกอะพี่ผมอ่านมั่ว มันอ่านว่าอะไรเหรอครับพี่
แล้วเอ็งอ่านว่าอะไรอ่ะ
เอโซดัสพี่เอโซดัส
เอะโซดัส
แก๊ง ชื่อแก๊งชื่อชิกาดูด
สิกรูด
มันเขียนอยู่ตรงนี้พี่
ก็มันนี่ไงข้าชิกาดูด
ทรงอย่างผมรีบไปจีบสาวได้ปะ
ทรงอย่างเองเหรอก็ได้อยู่นะรอเอง
ผมต้องทำยังไงต้องร้องเพลงต้องเต้นหรือต้องอะไรอ่ะ
เองก็สวัสดีครับสุดสวยเสียงบ็อกซิ่งไง
แล้วผมร้องเพลงนี้พอได้ไหมพี่ร้องเพลงจีบสาวอะไรเงี้ย
จะไปรู้ได้ไงเองยังไม่ได้ร้องให้ฟัง
ผมต้องร้องให้ฟังด้วยเหรอ
เออแล้วพี่จะไปรู้ได้ไง
ได้ผมร้องให้ฟังให้พี่ดูนะว่าเสียงผมเป็นยังไงพอได้ไหม
โอเคโอเคกูจะมาร้องเพลงเสือกมีคนร้องเพลงให้กูฟังอีก
แล้วเดี๋ยวพี่ขอหยิบกีตาร์ก่อน
สวยเล่นกีตาร์เป็นด้วยของจริง
ไม่หมายถึงว่า
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ไอซี อีโม
โอเคครับโอเค เอาดิเอาดิเอาดิ
ได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่นี่ FC ตัวน้อยกูแน่นอน
และฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
เย็ด เย็ด
หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด
เสียงผุผุด้วย
หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
เย็ดโคตรเอา
พอได้พี่ พอได้เหรอพี่
ได้ดิได้เลยสาว
พี่ร้องให้ฟังได้ไหม
ตึมสาวตึม
พี่ร้องให้ฟังพี่ลองร้องให้ฟังสักรอบหนึ่งได้ไหมพี่
เอางั้นเลยเหรอ
ได้เอาตึงๆเลยพี่พี่เสียงเพราะใช่ไหมเอาตึงๆเลยพี่
ไม่เพราะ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 ร้องไม่เป็น
ลองเพราะลองไหมลองร้องให้ฟังหน่อยผมอยากเสียงพี่อ่ะพี่เป็นโค้ชผมมาผมอยากลองฟังเสียงโค้ชอ่ะ
อยากเสียงพี่พี่เป็นโค้ชผมไปเป็นโค้ชมึงตอนไหนวะ
เป็นไม่เมื่อกี้เป็นโค้ชเมื่อกี้ไงตอนที่แบบพี่เทแบบให้ดูว่าเสียงพอได้ไหมเออก็ถือว่าเป็นโค้ชก็ถูกต้องไหมพี่ลองร้องให้ฟังหน่อยร้องสดเลย
เออไม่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 เอา
โอ้นะนะ
เองลอง ถ้าเองอยากให้พี่เป็นโค้ชเองต้องทำให้พี่ดูก่อน
ทำยังไงอ๋อคนนั้นไปขอมาแล้วพี่
ใช่เหรอ
เขาไม่ให้
ไป ขอเงิน
<laughs>
ร้องเพลงขอเงินนะพี่ผมแบบร้องเพลงขอทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปร้องเพลงของ <laughs> ไอ้
แบบผมแบบเดินไปพี่สาวขอเงินหน่อยครับแล้วเขาบอกว่าแล้วเขาก็บอกเขาบอกว่าไม่ให้แล้วผมก็บอกว่างั้นผมต้องทำไงผมร้องเพลงให้ฟังไหมเขาบอกร้องดิ
นู่นไงนู่นไงมีคนนึงน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเดินน่ะ
พาไปดูหน่อยพาไปหน่อย
พอดี นี่ไงนี่ไงกำลังต่อยอยู่น่ะ
โอ้ยเขาต่อยอยู่เห็นไหม
นี่ไงเอาดิเอาดิ
เอาจริงเหรอ
เริ่ม
พี่มานี่หน่อยพี่สาว
<laughs>
ผมต้องเรียกร้องความสนใจก่อนพี่ พี่สาวเห็นไหมพี่
ทีเดียวเขาเรียกอ่ะเขาเรียกอ่ะ ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ย
เอาตัวกูเตือนติด
พี่สาวได้ยินไหม
เฮ้ย
เอา พี่สาวได้ยินไหมเนี่ย
ไม่ผ่านนะเองอ่ะแบบนี้ไม่ผ่านนะเขาไม่สนใจเองอ่ะเองเอาดีๆดิ
เอาคนอื่นก็ได้
คนอื่นไรคนนี้แหละ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ตรงไหนอ่ะ
หยุดก่อนได้ไหม
ตรงไหน เอาไหนไงเจอแล้ว
อันนี้ผมสามารถแบบเปิดหมัดได้ไหมพี่
เปิดมาเที่ยว
ผมไม่เปิดเพลงพี่ผมเปิดหมัด
นี่เห็นป่ะเขานอนแล้วเอาดิเขาออกกำลังกาย
ผม พี่สาวเขาได้ยินผมไหมอะพี่
ได้ยินเนี่ยเขาชี้เองเนี่ย
พี่ได้ยินใช่ไหมผมจะร้องเพลงให้ฟังนะผมได้รับภารกิจมาจากพี่ผมเรือนแสง ผมอยากเป็นลูกน้องไม่ใช่ลูกน้องสิเขาเรียกว่าอะไรพี่
พี่หัวเรื่องแสงเฮียเลยวะ
เด็กเดิน
พี่ทอยเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ
เด็กเดินปะ
พี่เขาจะเป็นโค้ชของผมพี่ชื่ออะไรนะพี่ทอยใช่ไหม
เดินอ่ะเด็กเดิน
ใช่ครับใช่ กูแค่ขี้มูกใส่เองด้วย
แต่ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
เย็ด เทไปน้องชายพี่
หายไป
เน้
คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม
กูเต้นด้วยเอา
ขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ
กูเต้นด้วย ไอ้เหี้ย เพลงอย่างเศร้าเต้นอย่างมัน
ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
เย้มีเล่นเสียงด้วย <laughs> โคตรเอาโคตรเวอร์แล้วทำไม
พอเป็นลูกศิษย์ได้ไหมพี่เออเขาเรียกว่าลูกศิษย์ถูกต้อง
ถ้าเป็นลูกศิษย์เองต้องทำให้เขาตอบเองให้ได้ก่อน เองกระโดดดิกระโดดทีนึงนี่กระโดดทีนึงเขาไม่เสีย
<laughs> ไม่เขาเสียมั้งพี่
เขาพูดได้เองทำให้เขาพูดให้ได้ดี
งั้นเดี๋ยว เอาเพลงอื่นนะพี่ เขาแบบไม่เสียหรือเปล่า
เขาไม่เสีย ได้ยินเขาพูดอยู่ทุกวัน
หรอพูดซิพูดก่อนให้ผมพูดให้แน่ใจก่อน
พูดสี พูดสีพูดก่อน
พี่ผมไม่เปิดเพลงกันนะพี่ผมจะเปิดหมัดแล้ว
ดูดิดูดิ
อันนี้ผมเปิดได้ไหมพี่ เริ่มพี่เหลือเท่าไหร่เหลือ50พี่ต้องต่อให้เหลือ10
Where you
พี่ต้องเหลือ10เท่านั้น
กระดาษเลสโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะแค่นี้ก่อนนะ
คนนี้เหรอพี่
เออเอาดิเอาดิ
พี่สาวเล่นไหมครับ
ว่าไงคะ
ผมจะร้องเพลงบทเพลงให้ฟังครับ
โอเค
เปิดเพลงให้ฟังกันเลยวะ
หนึ่งบทเพลงให้ฟัง
โอเคโอเคสวย
หนึ่งท่อนดีกว่าเขาเรียกว่าท่อนเดียวขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
เจ็ ด
หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอ
ไอเด็กนี่มันเอา
ให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ
ชอบไว้เฮียเพชรในตมปะเนี่ย เข้าเอ็กโซดัสเลยอย่างเงี้ย
ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
เน็ตเป็นไง เป็นไงครับ
ดีจ้า
นี่ลูกศิษย์คนใหม่ของผมนะครับเนี่ย
อ่า
ดีไหมดีไหมแบบเสียงโอเคปะ
จ้าหนูขอเบอร์หน่อยได้ไหมอ่ะ
เต็ม 10ให้ได้เท่าไหร่อ่ะคนเนี้ย
<laughs> อ่ะ 10ไป
ฮะ เอ้ยให้10
พี่
เฮ้ย
เลยเหรอ
สตีฟ
เต็มครับ
เฮ้ยเองขอบคุณเขาหน่อยดีเขาให้เองตั้ง10เลยนะ
ขอบคุณครับพอเป็นลูกศิษย์ได้ไหมครับพี่
อ่า พี่
เองถามดิ
ชาย
552
ถามดิ
ผมพอเป็นลูกศิษย์ คุณพลอยได้ไหมครับ
ยังบททดสอบยังไม่จบเองถามเขาดิถามดิเองอยากถามอะไรถามดิ
พี่มีแฟนนะครับ
อ้าวไอ้เหี้ยต้องอ่ะ
มีแล้วค่ะ
พี่เลิกกับเขาไหมครับ
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่เลิก
คนเลิก
ไอ้เหี้ย
เลิก
พี่มิ้นเลขอะไรอ่ะ
โคตรเอาไอ้สัส
พี่เลข 552
อันนี้พี่ไปเถอะไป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 เดี๋ยวโดนเขากระทืบไปไปไปวิ่ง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 
ไอ้ ไอ้
วิ่ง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 
พี่เลิกกับเขาได้ไหม
วิ่งวิ่ง
ทำไมเองสุดจังวะ พี่เลิกกับเขาได้ไหมครับไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย
ผมก็สุดทุกรุ่นอ่ะ ผมไม่กลัวใครอ่ะ
สุดเลย
สวัสดีครับสุดหล่อ
อะไรครับคุณหัวลิง
ไม่กลัวใครด้วย
คุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมก็สุดกับทุกรุ่น
ชื่อเหล็กครับสุดหล่อ
อ๋อคุณเหล็กอ๋อ
พี่เลิกกับเขาได้
เพื่อน
จำผมไม่
ไหมครับ
ในสมัยเรียนใช่ไหมเนี่ยเอ้ยอาจารย์ผมขอเบอร์อาจารย์หน่อยได้ไหมครับ
ได้หรอครับสุดหล่อ
761 761
เล็ก
ทำ อันนี้เบอร์ทำไมแบบ สุ่มเข้ามาอย่างตึงนะครับเบอร์
ก็
มันติดไหมครับ
โทษทีคนมันตึง
เอออย่างเท่เลยพี่
ไปเราทิ้งแม่งไว้ที่นี่แหละไอ้เหี้ยไอ้หน้าหม้อเนี่ยไป
เฮ้ย
เอ้ยด่าใครอ่ะเขาด่าผมพี่
ก็ถ้าเองก็เปิดดีรออะไรอ่ะ
เขาด่า เพื่อนผมพี่เนี่ยมันเปิดผมก่อนอ่ะเนี่ยใบแดงใบแดงใบแดง
ไปแดงเฮียเลย
ใบแดงเลย
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยได้ไหมฮะ
เลือดจาก50 เหลือ
เออไปฟาร์มหน่อยดิเพื่อนเองอ่ะเนี่ยนะเนี่ย
เออทำมาหากินอ่ะไอเด็กเชี่ยนี่ทำมาหากินอ่ะไม่เคยทำหรอกไอ้เหี้ยติดลำอย่างเดียวนะมึงไงเวน
โดนเพื่อนด่าด้วย
เอ้ยสวัสดีครับพี่สาว
อ่ะมึงจะลำควยอะไรนักหนาเฮ้ย
สวัสดีพี่สาว
ไป
พี่ได้ยินไหมครับ
เฮ้ย พาไปแต่งตัวหน่อย
ไอ้เหี้ยเส
ผมจะร้องเพลงให้ฟังครับ
มีรถ
พาไปแต่งตัวหน่อยพาไปแต่งตัวหน่อย
What he say อะทอย
ขึ้นมาข้างบน
โห
ฟังไม่รู้
มีทำไม
ก่อนครับขึ้นมาข้าง
เรื่อง
ไม่ไปอ่ะดูมัน
บนก่อนมันมีพวกกวน
เอา
ดิ
อยู่ครับ
He want to sing a song for you.
ก็ดูมันด
โอเคร้องเลงร้องเลง
ิ
เออมันโม่อยู่นั่น
ร้องดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
แหละ
คุณ
สิ
เออเหี้ยต่อยแม่งวะ
บูได้ คุณครูได้บูไหน
โดนใบ
เอาแม่งวะ
นบุอะไรมั่ว
เฮ้ยพี่มันจะเอาผมพี่มันเอาผมพี่เอามีดแทงมีดจ้วงมันเลยเอ้า จะร้องเพลงหนึ่งท่อนได้ฟังครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป
เย้
คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
พี่เอียนนั่นนะพี่เอียน
ให้คะแนนนะครับคณะกรรมการ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมนะ
ดูชุดเท่มาก
10 star what you give him
ผมเอาเพลงอื่นบ้างนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
What you want to give him how many star max 10 star 10
เอาใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาใหม่นะ
เอาเพลงเดิมเนาะ
ใช่
ได้ยินกันหมด
เอาใหม่
เอาใหม่
น้องน้องอายุเท่าไหร่
อายุผมลืมอายุตัวเองแล้ว
อ้าวไอ้เฮียลืมอายุตัวเอง ลืมเดียวโอเคนี่
พี่โพเกต
25 25
พี่ทอยสวัสดีครับ
25
อยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูน้องชายพี่นะ
25 25ไง
เดียวไอ้บอส
ที่วานอะไรอ่ะ
อ้าวสวัสดี
เสียงยังเฮียเลย
สวัสดีไอพี่บอสอันนี้พี่ผมเองอันนี้พี่ผมทั้งหมดเลยเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
พาไปแต่งตัวหน่อยพาไปแต่งตัวหน่อย
หลบหลบไปก่อนนะหลบหลบหลบไปก่อนจะจีบสาวหลบไปก่อน
ขอฟังด้วยได้ป่ะเพลง
หลบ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 
หลบไปก่อนนะจิ๋วสาว
ฟังด้วยครับพี่
ฟังเงียบๆนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องพูดอะไรนะไอพี่สาวพูดคนเดียวกับพี่ทอย
เงียบปากด้วยมึง
ใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
โอเคค่ะใจเย็นพี่ คีย์บอร์ดกดเริ่มไม่ติดแล้วคีย์บอร์ดจะเสียแล้วและฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป
เสียงหลงนิดนึงด้วย
เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
โคตรเวอร์โคตรเอา How many star max 10 นะ 10 star
ไงหัว
Max 10 star you give him how many star
X star
อ๋อให้8คะแนนเลยเหรอ
X star
ก็8ไง
8ใช่ใช่
8เต็ม10 อ่ะ
ต้องปรับปรุงตรงไหนครับ
น้องชื่ออะไรนะ
อยากจะเอาน้ำมันราดหน้า
ตาคุงครับ
อะไรนะ
ตาคุงครับ
ตาคุงไอ้เชี่ยชื่อแม่งน่ารักด้วย
อ่าฮะ
เวอร์
Why he want to sing for everyone?
Because him
ไอโอเคครับคุยกันเองเอ้ยพี่เขาทำอะไรอ่ะอ๋อ
him want me teacher ไง
อ๋อพี่นี่ไงรู้จักเหรอ รู้จักทอยเหรอ
อ๋อไม่รู้จักครับไม่รู้จักเมื่อกี้ผม
ไม่
ผมเคยเห็นผมเคยเจอเขาร้องเพลงแล้วผมเห็นเพราะที่ผมเคยเจอพี่อยู่อ่ะ
ทอยร้องเพลงร้องเพลงทอยวันเสาร์
ผมเคยเห็นพี่ร้องเพลงอยู่แถวๆตรงนู้นมั้งผมจำไม่ได้แล้วตรงไหนอ่ะผมเคยเห็นผมก็เลย ตอนนั้นผมไม่ได้ทักผมแอบฟังไกล
อืม
แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะตอนนั้นผมจะแบบใส่ทรงผมแบบอาเฉิน แล้วก็แบบใส่เสื้อแดงๆเกงแดงๆอ่ะ แบบหล่อๆเลยอ่ะ
เพลง
คนที่นี่มีแต่คน
แบบหล่อๆเลย
อันนี้เป็นแฟนกันเหรอ
พิสดาร
ใช่ครับ
ต้า ตา
อะไร
คุณนึกว่าคนที่นี่ไม่มีแต่คนพิสดารนี่เหี้ย
ไปเลยไปเลยไกลๆเลยไปไปไกลๆโอเคครับคุณอาจารย์ทอยเดี๋ยวผมโทรไปหานะครับว่างๆเดี๋ยวโทรไป
เออมึงไปฟาร์มได้แล้วเฮ้ย
โอเคครับ
อาจารย์ทอยอุ้ยผมได้ยินเสียงอะไรมาด้วยอ่ะ
ไปปฐมพงษ์ปะ ใช่ไหมพี่
เสียงอะไรวะไม่มี
อ๋อ
เอ้ยเอาสักท่อนหนึ่งสักห้องหนึ่งสักท่อนหนึ่งมามามาจัดมา ท่อนหนึ่งพี่
ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
เวอร์เต็ม10ผมให้ 1,000พี่
เออ
เต็ม 10ให้1,000
อะไร อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาจากไหนอ่ะ
โอ้ยเอาไหม
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อาจารย์ทอยสรุปชื่อแก๊งที่อาจารย์อยู่ชื่ออะไรนะครับ
โคตรตึง ฮัลโหลเอ็งอยากผ่านป่ะเอ็งทำให้พี่ดูหน่อยดิว่าเอ็งใหญ่กว่าไอคนที่มันเต้นข้างหน้าเนี่ย
อะไรครับ อาจารย์ทอย อุ้ยผมไม่กล้าพี่
ทำไมไม่กล้าก็เอาดิเอ็งอยากเป็นรุ่นโตไหมล่ะ
ไป เอาใหม่ดิ
อ่าเดี๋ยวพี่ไม่ใช้ไม้กับมีดอ่ะ
เลือดเหลือ 4S
ได้เลย32
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต่อยกันแล้วเขาสู้กันด้วยคำพูด
จ้วง เหรอ
<coughs> เออเอ็งทำให้มันหวั่นได้เอ็งเป็นลูกศิษย์พี่เลย
เออ ใบเหลืองไม่เอาพี่ไม่เอาใบเหลือง
ไม่เล่นไปครับไม่เล่นไปครับลูกผู้ชาย
ไม่เหลืองอะไรไม่มี หรอกไม่มี เอาดิ
ไม่เอาใบเหลือง
<laughs> ไม่เหลืองเฮียอะไรมันก็แบบมันก็พูดดีๆดิ
โอ้ยเอาใหม่ดิ I want to be again.
เอาใหม่เลยไม่เอาใหม่
This song very good. I want to play.
<coughs>
พี่สอนพิกร้องเพลงเพราะๆหน่อยพี่
I like.
ไม่รู้เหมือนกันลองอยู่ดีก็ลองเป็น
แล้วสอนพิกเล่นกีตาร์เลยพี่
เช้ากว่าวันไหน สดใสกว่าทุกวัน ต้นไม้และลำธารก็ยังดูสดใสไม่สู้เธอ
บอส บอส
ช่วยยิ้มไปหนึ่งที
บอส
ยิ้มให้โลกนี้ที่
มานี่มานี่
กำลัง เกิดขึ้นมาเป็นเธอให้ฉันได้เจอวันและเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจ ฉันไง และเธอไม่ต้องทำทรงและใส เพราะกาลเว ลาที่ทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผันยังไงก็เธอคนเดียวที่อยู่ในใจเท่านั้นหัวใจ ให้เธออยู่ได้คนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
เพราะจัด
เอารถแอบก่อนเลยเอารถแอบก่อนเลยนี่ท่วงจัดเลยวะ
เพราะ จัดตอนแรก
จอจอ
ได้พี่เต็ม 10 ให้ทันใช่
เป็นไรวะ
จอ
ไหมอันนี้ผมเต็ม10ให้พันล้าน
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พี่เล่นกีตาร์อย่างตึง
ก็ปกตินะใครแม่งก็เล่นเป็นแบบเนี้ย
กีตาร์พี่ชายซื้อมากี่บาทอ่ะ
ซื้อมา3 ล้าน
3 ล้านเลยกีตาร์3 ล้านอ่ะ
ถูกครับใช่ครับ3 ล้าน
นี่ รุ่นอะไรอ่ะรุ่นอะไร3 ล้านอ่ะ
รุ่น Galaxy
อันนี้ฟาร์มรอบเมืองกี่รอบเนี่ยจะได้3 ล้านเนี่ย
ฟาร์มรอบเมืองประมาณ200 ล้านอะ
สวัสดีครับพี่ชาย
<laughs> ไอ้เจ้าพี่แจ็คมา <laughs> ดูทำเสียงดิ
พูดดีๆด้วยพี่
เจอรุ่นโตดิ <laughs> เจอรุ่นพูดดีๆทำไมครับพี่
พี่ทำไมต้องกัดปาก
<laughs> เจอรุ่นโต
เสียงเขาแปลกๆอ่ะ
เอ็ง
เขาดัดเสียง
เอ็งลองโชว์ให้เขาดูหน่อยดีว่าเอ็งแบบรุ่นโตที่เนี่ย
พี่ชาย พี่ชายพี่ชายคนเนี้ย
ไอ้
พี่ ผมร้องเพลงให้ฟังเอาไหม
โหไอ้เหี้ยบอก
ผมจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทอย
นี่ร้องเพราะมากผมการันตีคนนี้ร้องเพราะมากครับ
ให้โชว์ความเป็นรุ่นโตมันจะร้องเพลงให้ฟังเฉยเลย
ไปตรงนู้นหน่อยฮะ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ทำไมพี่ทอยหายตัวได้อ่ะ
พี่ชายไปตรงนู้นหน่อย
หายตัวอะไรยังอยู่
หายตัวอะไรอะ
อ๋อพี่ทอยอยู่ข้างล่างนี่
โคตรเอ๋ออะ
มุดดินเอากูเห็นพี่ทอยมุดดินไงเวน
พี่ชาย มาตรงนี้ได้ไหม
ให้โชว์ความเป็นรุ่นโตไปจะไปร้องเพลงให้เขาฟัง
พี่ไม่มาพี่ไม่มาพี่มาตรงนี้หน่อยสิเขายิงอ่ะเขายิงจัดเลยพี่
ก็เอ็งรุ่นโตไม่พอไง
ตาลรวย
รุ่นโตที่ไหนเขาให้มาฟังร้องเพลง
ต้องแบบ
หนูเรียกเขาว่าอะไร
ต้องแบบฟาดเข้าที่หน้าอะไรอย่างงี้ปะ
ถูก
ไม้เบสบอลฟาดเข้าที่หน้า
ตอนไปพลอยพูดอะไรอ่ะ
เฮ้อ
มีไม้เบสบอลไหมพี่แบบขอที่ตีหน่อยพี่จะเอาไปตี
แล้วเขาว่าอะไร
ตีไม้เบสบอลเอามาฟาดเข้าที่หน้าเฮ้ยแต่พี่ร้องเพลงเพราะมากเลยผมชอบมากเลยพี่
ได้
ไม่เพราะ
อุ้ยพี่เกิดมาพี่ก็ร้องเพลงเพราะเลยแฟนพี่ชื่ออะไรอ่ะนะคนไหนอ่ะไปแล้วเออเขาชื่ออะไรอ่ะ
เพราะอะไรปกติ แฟนไม่หรอ ชื่อโง่อะ
เอาดีๆเอาดีๆพี่อย่าด่าแฟนตัวเองอย่างนั้นดิ
แฟนไม่ชื่อโง่จริงๆ
จริงดิ
จริงจริงครับจริงจริง
เขาชื่อโง่
จริงครับจริง
เดี๋ยวเขาอยู่ไหนอ่ะผมลองไปหาเขาดิพี่โง่ดีครับ
ไม่รู้
อยู่นู่นปะไม่ใช่
ก็เทนก็เทนนี่
อยู่ไหนไม่รู้เมื่อกี้เขาไปไหนแล้วยังไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวว่างๆนะเดี๋ยวให้ผมจะไปกับอาจารย์ผมนะให้อาจารย์พาไปดูนะคะว่า เสียงผมพอได้ไหมพาแบบพาไปจีบสาวอะไรอย่างเงี้ย
โอเคได้ <laughs> ไอ้เคียนี่อัดคลิป
เดี๋ยวรอผม ว่างๆก่อนครับเดี๋ยวตอนนี้ผมโดนพี่ชายบ่นแน่เลย <laughs> ยังไม่ไปฟาร์มเลยเนี่ย
เองก็ไปฟาร์มดี
ต้องไปฟาร์มเนี่ยฟาร์มเหมืองแล้วหนู ผายเล่ไม่มีรถไฟด้วยเกครับพี่เดี๋ยวไปกับพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวโทรไปครับ
โอเคครับ <laughs> ไอเด็กนี้มันเอาอ่ะไอ้เพชรในตมปะเนี่ย เพชรในตมครับน้องเอาจริง <coughs>